พอพูดถึงเรื่องของการขนส่งค่ะแน่นอนตอนนี้ที่กำลังบูมบูมเลยก็คือเรื่องของทุเรียนที่ประเท้ศ
โอ ยพูดแล้วก็หิวเลยน้องโยปีนี้กินหรือยังสักลูกหรือยัง
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะหลายลูกแล้วค่ะปีนี้
<laughs> ผมยังไม่ได้กินเลย ครับ
ก็ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ว่าหลายๆคนก็มีความกังวลคือตอนนี้ก็เป็นช่วงของหน้าทุเรียนด้วยแต่บางที่บางเจ้าบางสวนเนี่ยประชาชนเขากังวลว่าจะมีการฉีดยาหรือเปล่า
อืม ทุเรียนอ่อนไหมด้วยบางคนก็ใจร้อนรีบเก็บมาแล้วก็เอามาขาย
ค่ะ อืม อืม
ผ่ามาปุ๊บเจอทุเรียนอ่อนก็ไม่โอเค
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ระยองนะคะไปดูสวนทุเรียนเกษตรอินทรีย์ที่เป็นการปลูกทุเรียนแบบออร์แกนิกไม่ป้ายสารเคมีค่ะซึ่งทางสวนเองเขาก็เตรียมจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปตัดทุเรียนจากต้นด้วยตัวเองประมาณสัปดาห์หน้าสนใจไหมคะ
ตัดเอง
ตัดเอง
ปอกเองเลยไหม
<laughs> คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามีเกษตรกรชาวสวนทุเรียนรายหนึ่งเนี่ยก็เขามีการปลูกทุเรียนหมอนทองแบบออร์แกนิกเพื่อให้ผู้บริโภคแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับประทานทุเรียนปลอดสารพิษโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณอนันต์นะคะเขาก็ขออภัยค่ะสวนทุเรียนออร์แกนิกนี้นะคะเป็นของคุณอนันต์แล้วก็นางสาวยุวดีค่ะเขาเป็นพ่อลูกค่ะช่วยกันทำสวนทุเรียนอยู่บนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ใกล้กับภูเขาบรรยากาศสวยงามเลยชื่อสวนว่าตังอาคาเฟ่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาตาขวัญอำเภอเมืองจังหวัดระยองโดยคุณยุวดีนะคะก็เล่าให้ฟังว่าปีนี้สวนทุเรียนให้ผลผลิตน้อยกว่าปีที่แล้วลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าได้ประมาณอยู่ที่ สาม ตันเศษซึ่งที่สวนเนี่ยก็จะเน้นการทำทุเรียนแบบออร์แกนิกใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ป้ายสารเคมีโดยเด็ดขาดเพื่อให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยได้รับประทานทุเรียนที่ปลอดสารพิษซึ่งรสชาติทุเรียนออร์แกนิกก็หวานมันค่ะไม่เหมือนที่อื่นเลยนอกจากนี้สวนทุเรียนนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมี plan เนี่ยเปิดให้เข้าชมสวนทุเรียนแล้วก็ให้จองทุเรียนตัดกันก่อนได้ด้วยถ้าเกิดว่าอยากได้ลูกไหนเนี่ยก็ตัดแล้วเอาไปชั่งเองเลยจะมีการเปิดให้เริ่มตัดทั้งสวนก็คือ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะใครที่สนใจไปกันได้เลยวันธรรมดาเนี่ยเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ
อืม
โอ้โหเปิดแบบทั้งวันเลยนะคะ
ครับ
ปิดทุกวันจันทร์
ถูกใจเลย
แต่ว่าวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยใครที่สนใจก็จะมีการเปิดให้เข้าที่เที่ยวชมแล้วก็ชิมกาแฟแล้วก็เรื่องของการตัดทุเรียนจากต้นด้วย
โอ้โหหลายอรรถรสมากเลยทีเดียวนะครับนี่แบบว่าเราไม่ต้องแบบไปนั่งรอเลือกที่แผงนะเราไปเลือกเองที่ต้นนะครับเล็งไว้เลยว่าจะเอาลูกไหนแล้วก็ตัดเองนะครับปอกเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ปอกเอง
กินเองนะครับแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินด้วยแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยระยองจันทบุรีก็เป็นหน้าทุเรียนของเขาในการเก็บเกี่ยวสักหน่อยนี่ก็จะเป็นทางศรีสะเกษนะทุเรียนภูเขาไฟก็ตอนนี้ตลาดทุเรียนค่อนข้างที่จะแข่งขันกันสูงเหมือนกันนะครับต้องยอมรับว่าทางเวียดนามเองทางจีนเองเนี่ยเขาก็มีการออกมาพยายามพัฒนาสายพันธุ์แต่ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าเรายังคงเป็น
<laughs> ค่ะ อืม
ชั้นนำนะเป็นแนวหน้าเป็นเจ้าชั้นนำเลยแหละที่จะส่งออกทุเรียนได้ถ้าทำแบบออร์แกนิกได้รวมไปถึงทำรูปแบบการขายใหม่ๆเพิ่มขึ้นดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นเชื่อว่าทุเรียนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดที่ผ่านมาก็มี สอง อินฟลูเอนเซอร์จีนที่ประเทศที่เขาไปลงทุเรียนที่จันทบุรีไปไลฟ์ทุเรียนได้หลักร้อยล้านบาทเลยนะคะ
อ่า ครับ เออ โอ้โห
โอ้โหถือว่าทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ popular ทุกปี และปีนี้มันป๊อปมากยิ่งขึ้นเพราะว่าชาวจีนเขาเข้าบ้านเรามากขึ้น
ใช่ ครับ
และเขาก็มีการเอาทุเรียนเนี่ยออกไปเผยแพร่ที่บ้านเขาด้วย ก็เลยทำให้ยอดขายพุ่งเลย
อืม ครับ
ค่ะ